แบะเป๊มาเที่ยวเนาะพี่น้องนี่ครับ เป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งเพิ่นก็มาเที่ยวสวนลุมพินีครับด้านนี้ก็แบะเป๊มาเที่ยวครับนี่ครับ โอ้โหด้านตรงหน้าก็ เต็มเต็มครับทุกคนนี่ครับ ช่วงค่ำนี่สับเพิงเนาะนี่ครับ มีความสวยงามมากครับสวนลุมพินีนะครับ ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ แล้วก็มีความสะอาดสะอ้านครับด้านพูนก็เป็นวันแบงคอกครับ สวยงามนะพี่น้องนี่ครับ เริ่มค้ำนกกาฮ้องกากาครับ ด้านนี้เป็นดอกไม้ครับ ดอกไม้หรือว่าดอกไม้ครับ นี่ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ เพิ่นก็มา ชมวิวมาหาออกกำลังกายครับ บางคนก็มาหาถ่ายรูปครับ มาชมน้องตัวเงินตัวทองครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็อาจจะขอพาทุกคนมาเที่ยวชมภาพบรรยากาศด้วยครับ ร่มรื่นจริงๆเนาะนี่ครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ รายล้อมด้วยตึกสูงละฟ้าครับนะครับ ด้านนี้เป็นวันแบงคอกด้านนี้เป็นดุสิตธานีครับตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างครับ ดุสิตธานีอยู่ด้านนี้ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับนี่ครับ แล้วก็ไร้ขยะเนาะ นี่ครับ นี่ ด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับทุกคนนี่ครับ วันนี้ท้องฟ้าไม่มีฝุ่นวันนี้ นี่ครับ มานั่งพักผ่อนมานั่งชมวิวบางคนก็มาย่างออกกำลังกายครับ พื้นที่ก็หลายร้อยไร่เนาะ พื้นที่หลายร้อยไร่นะครับ แต่ก็ขอชื่นชมจริงๆนะครับ มาเที่ยวพักผ่อนแล้วก็ไม่ ทิ้งขยะเรี่ยราดเนาะนี่ครับ ก็มีแต่ใบไม้นะครับที่ร่วงหล่นตามธรรมชาตินะครับ แต่พวกขวดน้ำพวกเศษขยะนี้ไม่มีนะครับตรงนี้นี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ งามเพิงนะครับ โอ้โหเป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่ง สวยจริงๆภาพบรรยากาศสวนลุมพินีก็กลายเป็นสวนของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะเพราะว่าคนที่มานี่ส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ บางคนก็มาอาบแดดครับบางคนก็มาถีบเรือเป็ดน้อย มาหาถ่ายรูปครับ มานั่งพักผ่อนนะครับ เป็นปอดกลางเมืองเนาะ ด้านนี้ก็เป็นมองมาถีบเรือเป็ดน้อยครับ รวมทั้งมาหานั่งชมวิวด้านนี้ สวยจริงๆ เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ครับ มีความสะอาดจริงๆนะครับ นี่ครับ สาวฝรั่งมาทีบเรือเป็ดน้อยครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหเป็นภาพบรรยากาศช่วงค่ำครับนี่ครับ สวยงามจริงๆ สวยจริงๆ ด้านตรงข้ามคนก็เต็มครับนั่งชมวิวอยู่ใต้ต้นมะพร้าวครับ ด้านตรงข้ามนะครับ นี่ครับบางคนก็มา ล่อถีบเรือเป็ดน้อยครับเรือนี้ก็ให้ถีบฟรีนะครับให้ใช้ฟรีนะครับ30 นาทีครับต่อรอบนะครับใช้ฟรี เรือเป็ดน้อยนี่ครับ แบะเป้มาเที่ยวเนาะมาเที่ยวเมืองไทยครับ ตอนนี้ก็6 ล้านกว่าคนตอนนี้ คนมาเที่ยวเมืองไทย6 ล้านกว่าคนเรียบร้อยครับ นี่ครับมาเป็นครอบครัวเลยครับ นี่เป็นน้องตัวเงินตัวทองกินอะไรเอ่ยนี่ครับ คาบอะไรเอ่ยนี่ครับ อ๋อกินปลาครับนี่ครับ คาบปลากินปลาครับอ๋อนี่ครับ นี่ ก็กินปลาดุกครับนี่ครับ วันนี้อิ่มท้องแล้วนะวันนี้ <laughs> นี่ครับ วันนี้อิ่มท้องเรียบร้อยนี่ครับ โอ้โห วันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับนี่ครับพี่น้อง กินปลาดุกเนาะนี่ครับ
Ik ga bed op die geur, man. Het is een rij voor die bootjes, man. Zo, inderdaad. Iedereen moet ook een zwemvest.
นี่ครับตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติฮือฮาเลยครับนี่ครับ มาเห็นน้องตัวเงินตัวทองกินปลาครับ นี่ครับก็กินปลาที่ตายแล้วเนาะนี่ครับ กินปลาที่ตายแล้วครับกินปลาที่เน่านะครับนี่ครับ ต่างคนต่างเอามือถือมาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ฮือฮากันยกใหญ่เลยครับ วันนี้อิ่มท้องอย่างแน่นอนวันนี้นี่ครับ <laughs> อิ่มท้องอย่างแน่นอนวันนี้ <laughs> โอเคเดินต่อเดินต่อเรานี่ครับ วันนี้แถวยาวมากครับนี่ครับมารอ ลงเรือเป็ดน้อยก็ต้องใส่เสื้อชูชีพนะครับนี่ครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ เพื่อความปลอดภัยก็ใส่เสื้อชูชีพนะครับ ก็ปิด1 ทุ่มนะครับทุกคน นี่ครับบางคนก็มาอาบแดดครับมานอนแบบชิลๆครับนี่ครับ นี่แหละคือเมืองไทยเนาะเมืองแห่งเสรีภาพครับ มานอนอาบแดดแบบชิลๆก็มีความปลอดภัยครับนี่ครับ โอ้โห แบบนี้จะหาได้ที่ไหนความสุขแบบนี้ครับ มานอนฟังเพลงครับพี่น้องนี่ครับ นอนแบบชิลๆนะครับ ทั้งสาวหมวยทั้งบ่าวฝรั่งครับนี่ครับ โอ้โห มุมนี้ก็สวยงามครับทุกคน นี่ครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ โอเคเรามาทางด้านนี้กันดีกว่าครับพี่น้องนี่ครับ
Check 1 2 1 2 1 2.
มานั่งมานอนเนาะนี่ครับ มานั่งอ่านหนังสือครับ สุดยอดจริงๆเมืองไทยครับ ตรงนี้ก็มาบ่อยนะครับตรงนี้ก็ชอบมาเด้อ ชอบมาสูดโอโซนครับ ก็ขอเดินหนึ่งรอบเนาะแต่ก็ ไม่ครบรอบใหญ่นะครับเพราะว่าพื้นที่กว้างขวางครับ ก็ขอเดินเท่าที่เดินได้นะครับ เดินชมภาพบรรยากาศเนาะนี่ครับ มานั่งมานอนครับ ด้านซ้ายมือนี่ครับ เป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่ง ด้านนี้ก็เป็นเพเก่า เป็นสนามเด็กเล่นครับนี่ครับด้านขวามือเป็นเพเก่าเนาะ โอ้โหสุดยอดจริงๆเมืองไทย มีทุกอย่างครับ เต็มไปด้วยสวนสาธารณะครับ ทั้งสวนลุ่มสวนเบญจกิติสวนเบญจสิริครับ สวนหลวงลอกเกาสวนจตุจักรครับ ถ้าตรงไปพูนก็จะไปทาง เซ็นทรัลเวิลด์เนาะไปทางสยามครับ ออกไปก็จะไปทางราชดำริแล้วก็ไปทาง สี่แยกราชประสงค์ตรงไปนะครับทุกคน นี่ครับมานั่งพักผ่อนด้านซ้ายมือนี่ครับ มานั่งกินข้าวครับ มาย่างฟังเพลงมาออกกำลังกาย สุดยอดจริงๆเมืองไทยนี่ครับพี่น้อง ก็ขอเดินหนึ่งรอบเนาะขอเดินรอบน้อยครับ เดินตรงไปนะครับเดินตรงไปเป็นทางออกแล้วก็จะไปทาง ชิดลมไปทาง สยามครับ ไปทางเซ็นทรัลเวิลด์ แต่เรามามุมนี้ดีกว่าเพราะว่าพื้นที่ กว้างขวางซะเหลือเกินครับ ด้านนี้ก็เป็นมองชมวิวเป็นสะพานครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ถ่ายรูปนะครับทุกคนนี่ครับ เหมาะแก่การมาหาถ่ายรูปนะครับเหมาะแก่การมาออกกำลังกายครับ โอ้โห ร่มรื่นจริงๆ เต็มไปด้วยต้นไม้ครับ เข้ามาโมนี้ก็สามารถสูดโอโซนอย่างเต็มปอดได้ครับ สูดโอโซนได้อย่างเต็มปอดเลยครับมาโมนี้ครับ โอ้โหร่มรื่นจริงๆ นี่ครับ ด้านนี้ก็สวยงามครับ ตรงหน้านี้คิดว่าเป็นคอนโดเนาะนี่ครับสูงสูงครับ คิดว่าเป็นคอนโดนะครับ สูงจริงๆ โอเคเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ พามาเที่ยวชมภาพบรรยากาศนะครับถ้าเผื่อว่างก็ต้องขอเรียนเชิญเด้อ ขอเชิญเธอมาเที่ยวมาส้มขอเชิญเธอมาหาออกกำลังกายครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับนอนเต็มครับ ทั้งนั่งทั้งนอนนะครับนี่ครับ แบบนี้จะมีที่ไหน ในอาเซียนนี่ครับนอกจากเมืองไทยครับ มาเที่ยวแล้วก็มีความปลอดภัยครับ โอ้โหสวยจริงๆนี่ครับพี่น้อง มุมนี้สวยงามมากครับนี่ครับ โอ้โห ท้องฟ้าก็สดใสนะครับ นี่ครับ ตรงหน้านั้นคือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับมานั่งพักผ่อนมานอนเนาะมานอนอาบแดดครับ โอเคนะครับ โอ้โห สวยสวย ด้านพูนก็เป็น ดุสิตธานีเนาะตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างครับ เอาพ่อสำนี้เนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ นี่ครับทั้งนั่งทั้งนอนครับ แบบนี้จะมีที่ไหนนอกจากเมืองไทยครับ เมืองไทยก็เป็นเมืองแห่งความสุขที่แท้จริงครับ โอเคเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อบาทนี้ สำบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย